เป็น Mazda สอง Spirit นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ลงแม็กยางใหม่ให้แล้ว คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตเท่ๆ นี่เลยนะคะ สเกิร์ตดำขาว ไฟตัดหมอกด้านล่าง นี่สเกิร์ตด้านหลัง กล้องหลัง เซ็นเซอร์หลังนะคะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกัน ให้ดูว่านี่คือห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างกำลังดีนะคะ เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ เบาะสามารถพับแยกได้ด้วย พวงมาลัย multifunction ค่ะ พร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ พี เอส Auto บ้านสวน Channel นะคะ และที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมนะคะ ให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกอย่าง วันนี้นะคะขอมาเอาใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะมีภาระเยอะแล้วนะคะ อยากจะได้รถเล็กๆ สักคันผ่อนเบาๆเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะ เป็น Mazda สอง Spirit นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ที่ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกจุดเลย คันนี้เป็นรถสีขาวนะคะ ดีไซน์แบบว่าทรงสปอร์ตปราดเปรียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็น้องเป็น สี่ ประตูนะคะ ลงแม็กยางใหม่ให้แล้ว คันนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตเท่ๆ นี่เลยนะคะ สเกิร์ตดำขาว ไฟตัดหมอกด้านล่าง รถปี สองพันสิบสาม นะคะ ทุกอย่างยังดูกริบอยู่เลย ให้ดูว่าแม็กนะคะ แม็กก้านยกหยอดแดงแบบนี้สวยมากๆทุกคน นี่นะคะ พร้อมยางใหม่เลยนะคะ ด้านข้างคันนี้ค่ะ ได้กระจกปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยค่ะ มือจับสีเดียวกับตัวรถด้วยนะคะสำหรับกันศาสตร์ Mazda สอง ตรงรุ่นแบบนี้เลย มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ คันนี้ก็ดีไซน์นะคะ ปราดเปรียวมากๆ ชาวต่างชาตินะคะ มาซื้อสดไปเยอะมากนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ คงนั่งได้สบายจริงๆนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องแบบความสูงนะคะ ใดๆเลยคันนี้เอาอยู่นะคะ นี่สเกิร์ตด้านหลัง กล้องหลังเซ็นเซอร์หลังนะคะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูกัน นี่นะคะ แตะปุ่มยางเปิดท้ายขึ้นไปเลย ให้ดูว่านี่คือห้องสัมภาระนะคะ ที่กว้างกำลังดีนะคะ สวยงามมาก นี่นะคะ น็อตเดิมๆ ทุกอย่างเดิมหมดเลยจากโรงงานนะคะ ด้านล่างนะคะ เราใส่แม่แรงนะคะยางอะไหล่ไว้ให้แล้ว ไปดูกันที่ภายในห้องผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ให้ดูว่านี่เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะหนังดำนะคะ เบาะสามารถพับแยกได้ด้วย เพิ่มพื้นที่กว้างๆไปอีกนะคะ ได้เบาะหนังสีดำนะคะ สวยฉ่ำเลยนะคะสำหรับภายในนะคะ นี่เป็นเบาะชุดเดียวกัน ลายเดียวกันแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ พร้อมถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส Airbag นะคะ ฝั่งซ้ายค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วย นี่ค่ะ สามารถปรับเสียงขึ้นเสียงลง info โหมดต่างๆ ปิดเสียงได้เลยนะคะ ตรงกลางนะคะคันนี้นะคะเรามีเครื่องเล่น Kenwood นะคะที่เสียบแผ่น ซี ดี ได้ ปรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้พร้อมใช้งานแล้ว ปรับแอร์นะคะได้ง่ายๆเลยนะคะ แรงลมทิศทางอุณหภูมิ อย่าลืมกดปุ่ม เอ ซี ด้วยนะ ให้ดูว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เพื่อนๆขับใช้งานได้สบายๆเลย ม่านบังแดดเขาให้มากว้างๆแบบนี้เลยนะคะ มีเก๊ะใส่ของตรงนี้ด้วย ด้านหน้าคอนโซลนะคะจะเป็นแบบคอนโซลสีดำหมดเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะสามารถปรับแอร์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ คันนี้เป็น Mazda สอง Spirit เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะคะ ไมล์น้อยกำลังดีนะคะ ไมล์กำลังดีกำลังเหมาะสมเลยนะคะ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คระยะมาตลอดมาพร้อม book service ติดรถมาให้ด้วยนะคันนี้นะคะ อาจจะเปิดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าพลอยถือโทรศัพท์อยู่นะคะ ภายในนะคะสวยกริบไร้กลิ่นอับนะคะ ตรงกลางมีไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะเพื่อนๆก็ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าอยากออกรถกับเรานะคะ คันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะได้ขับรถเกียร์ออโต้ผ่อนเบาๆเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้คันนี้นะคะ แนะนำให้ โทรหา แอดไลน์มาได้ แจ้งว่าดู YouTube นะคะ ดูพลอยมาจาก YouTube นะคะพลอยมีของขวัญพิเศษแถมให้ด้วยนะคะ ฝากกันด้วยด้วยค่ะ Mazda สอง Spirit เครื่อง พันห้าร้อย ปี สองพันสิบสาม ราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะจ๊ะ สวยคุ้มราคาจริงๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยค่ะ